สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ คุณได้ Devil นะคะ ส่วนเขาได้ The Empress นะคะ ไพ่ขึ้นมากับหัว พลังงาน Devil ในวันนี้นะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ย คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ พลังงานด้านมืดให้ดี ความโชคร้ายอะไรต่างๆ หรือว่าคนที่จะเข้ามาหลอกลวงนะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรื่องทั่วไปของชีวิต ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ คุณอาจจะโมโหง่ายโกรธง่าย หรือว่าอาจจะเข้าใจคนรักผิดได้นะคะแฟนคุณได้ Empress ขึ้นมากับหัว วันนี้เขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องการงานการเงินนะคะ ต้องแก้ไขเนาะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะทำให้เขาละเลยนะคะ ที่จะดูแลคุณ ไม่มีเวลาให้คุณอะไรแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ตามมีไพ่ yes แล้วก็ very soon ก็แปลว่าทุกปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เร็วๆนี้แหละ มันไม่ได้จะอยู่กับเราไปนานนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไปกันได้นะ คนโสดวันนี้นะยังไม่แนะนำให้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาเขายังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานนะคะ หรือว่ามีความรักที่จริงใจ แล้วตัวคุณก็ได้พลังงาน Devil เนี่ยอาจจะไปหลงผิดนะคะ ไปชอบคนที่อาจจะไม่ดีนะคะ ก็วันนี้ข้ามไปก่อนนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ยังไม่ต้องไปตัดสินใจเนาะ เร็วๆนี้นะคะจักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้เองไพ่ Very soon แล้วก็ไพ่ yes นะคะ